เสียงประกาศก้องกังวาน การแข่งขันชิงความเป็นหนึ่ง เริ่มต้น ผู้เข้าแข่งขันสองคน จ้องหน้ากันด้วยแววตาเด็ดเดี่ยว หนึ่งคนมาพร้อมกับเทคนิคการต่อสู้ระยะประชิด อีกคนเชี่ยวชาญการใช้พลังจิต ทั้งสองคือสุดยอดฝีมือที่ไม่มีใครยอมใคร วันนี้แกต้องแพ้ เสียงหนึ่งคำราม ฝันไปเถอะ อีกเสียงตอบกลับอย่างไม่เกรงกลัว การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด หมัด เท้า เข่า ศอก ถูกปล่อยออกไปอย่างรวดเร็ว พลังจิตถูกใช้เพื่อป้องกันและโจมตี เสียงประทะดังสนั่นหวั่นไหว ผู้ชมต่างลุ้นจนตัวโก่ง ใครจะเป็นผู้ชนะ ทั้งสองฝ่ายผลัดกันรุก ผลัดกันรับ ไม่มีใครยอมให้ใครได้เปรียบ สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง ผู้ใช้พลังจิตพลาดท่า ถูกต่อยเข้าที่จุดสำคัญ ร่างทรุดลงไปกองกับพื้น ยอมแพ้ซะ ผู้ชนะยืนตระหง่านเหนือร่างผู้แพ้ ไม่ ฉันยังไม่ยอม เสียงขาดขาดหายหาย แต่สุดท้ายผู้ใช้พลังจิตก็หมดสติไป ผู้ชนะยืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง ประกาศศักดาความเป็นหนึ่ง การต่อสู้จบลงแล้ว แต่ตำนานเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น